สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก เห็นตามหน้าสื่อ ต่างๆว่า ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมราชทัณฑ์จะออกใบบริสุทธิ์ให้ นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร ก็เห็นหลายสื่อเอาออกมาตีข่าว ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็น สำหรับประเด็นนี้ไม่ใช่ใช่เรื่องตื่นเต้นแต่อย่างใดครับ เพราะคุณไม่เคยได้ติดคุกแม้แต่วันเดียว และการที่ได้ใบบริสุทธิ์มานั้น ต้องแลกมากี่อย่างครับ ความเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรม ความเชื่อมั่นโรงพยาบาลตำรวจ ความเชื่อมั่นกรมราชทัณฑ์ เละเทะครับบนปี้หมดแล้วครับ พอจะได้ใบบริสุทธิ์ ครบตามกำหนด ในการ กัก บริเวณ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ใช่เป็นการกักที่แท้จริง มีหนึ่งเดียวในโลกคือประเทศไทยครับ นักโทษที่ได้รับการพักโทษเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ และการได้ใบบริสุทธิ์นั้น ไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นแต่อย่างใดครับ เพราะคุณไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว พลตำรวจพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ก็ได้ออกมา เปิดประเด็นว่า ได้ไปพบนักโทษชายที่ชั้น สิบสี่ นักโทษชายขอร้องให้ถอนฟ้องคดี ถ้าสติสัมปชัญญะ ขอร้องให้ถอนฟ้องคดีได้ แสดงว่าไม่ป่วยใช่ไหม และสภาแพทย์ก็กำลังสอบ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจว่า ตกลง ฝ่าฝืนจริยธรรมทางการแพทย์หรือไม่ นักโทษชายเด็ดขาดป่วยจริงหรือไม่ ถ้าพิสูจน์ได้ ก็กลับไปติดคุกเหมือนเดิม นี่ยังจะภูมิใจอีกเหรอครับ ก็มีกองเชียร์บอกว่า นายพ้นโทษแล้ว นายได้บริสุทธิ์ใบบริสุทธิ์แล้วนี่ยังจะภูมิใจอีกเหรอครับ ขอพระราชทานอภัยลดโทษ รับผิดทุกอย่างว่าโกงจริงทุจริตจริง โทษแปดปีลดเหลือหนึ่งปี พระบรมราชโองการให้กลับไปติดคุกหนึ่งปี ก็ไม่ติดสักวันครับ พอได้รับจะได้รับใบบริสุทธิ์ ก็ประโคมข่าวกันยกย่อง ยกย่องอะไรครับ นี่ไม่ติดคุกสักวันครับ เนี่ยต้องรอผลต่อไปว่า ผลการสอบของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนั้น จะออกมาแบบไหนอย่างไร แน่นอน ในขณะที่คุณมี อำนาจทางการเมืองนั้น ก็ว่ากันไป แต่อำนาจทางการเมืองเมืองหมดเมื่อไหร่ เนี่ยปัญหาใหญ่เกิดครับ เพราะที่ผ่านมาข้าราชการระดับอธิบดี ใหญ่กว่าอธิบดีก็ติดคุกมาแล้วครับ เนี่ยต้องมาดูกันว่า ความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ให้ริ้วล้อภูมิใจไป เถอะ ว่านายใหญ่ได้ใบบริสุทธิ์แล้ว คนที่เขาภูมิใจในใบบริสุทธิ์ก็คือเขาติดคุกจริง เขารับโทษจริง เขาได้รับอิสรภาพ ได้ใบบริสุทธิ์นั่นเขาภูมิใจครับ เพราะเขาได้ชดใช้ความผิดที่เขาก่อไว้ ตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย นี่นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรยังไม่ติดคุกสักวัน ประโคมข่าวกันโอ้โหใหญ่โต ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า ประเด็นนี้จะลงเอยอย่างไรครับ ถึงแม้ได้ใบบริสุทธิ์ก็ ยังไม่จบง่ายๆครับ สัปดาห์หน้า อีกสองสัปดาห์ เข้าเดือนสิงหาคม คดีคุณเศรษฐาทวีสินศาลรัฐธรรมนูญก็จะนัด พิจารณานัดวันวินิจฉัย ถ้าเศรษฐาหลุดเปลี่ยนมือ เป็นนายกคนอื่นยุ่งนะครับ เตือนกันไว้ก่อน ประเด็นต่อมาเรื่องกกพคณะกรรมการกำกับพลังงาน ได้ออกมาเปิดเผยว่า ค่าไฟ เดือน งวดที่สามของปี อาจจะ แพงขึ้นกว่าเดิม โดยปกติแล้วค่าไฟประเทศไทยมีอยู่สามงวดครับ มกรากุมภา มีนาเมษานั้นงวดแรก งวดที่สอง พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่งวดที่สอง งวดที่สามของปีกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นี่งวดที่สองก็ใกล้ๆจะหมดแล้วแต่ว่าต้องประกาศ ล่วงหน้าหนึ่งเดือน ซึ่งคณะกรรมการกำกับพลังงานได้ ประชุมกันแล้ว ว่า จะต้องปรับค่าไฟงวดสุดท้ายของปีขึ้น นี่คือของขวัญจาก คุณเศรษฐาทวีสิน มอบให้ ประชาชนคนไทยทุกคนครับ ยังไม่ลำบากพออีกเหรอครับ คนตกงานก็เยอะ โรงงานปิดก็แยะ ยังจะมาขึ้นค่าไฟซ้ำเติมอีกข้าวของก็แพงอยู่แล้วครับ นี่คณะกรรมการกำกับพลังงานเปิดเว็บไซต์ รับฟังความคิดคิดเห็นแต่สิบสองกรกฎาคมถึงยี่สิบหกกรกฎาคม มีอยู่สามทางเลือกครับเลือกทางไหนก็จ่ายเพิ่มครับ ทางเลือกที่หนึ่ง จ่ายคืนหนี้กฟผ.งวดเดียว ทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท อันนี้การไฟฟ้าติดหนี้กฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ค่า เอฟ ที เรียกเก็บ สองร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บ หกจุดศูนย์หนึ่ง บาทต่อหน่วย ปัจจุบันอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาท ไปบวกลบคูณหารเอาว่า ค่าไฟงวดสุดท้ายถ้าเป็น ทางเลือกที่หนึ่งนั้นจะขึ้นกี่บาท เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดหนึ่งแปด ขึ้นเป็น หกจุดศูนย์หนึ่ง ขึ้นไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ทางเลือกที่สอง จ่ายคืนหนี้กฟผ.สามงวด งวดละ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ค่า เอฟ ที เรียกเก็บ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ดแปด สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บจากปัจจุบัน งวดที่สองของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ่ายอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด ต่อหน่วยก็จะเพิ่มเป็น สี่จุดเก้าสอง ต่อหน่วย เก้าสิบสอง บาทต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้นจากเดิม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางเลือกที่สามจ่ายคืนหนี้กฟผ.หกงวด งวดละ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาท ค่า เอฟ ที เรียกเก็บ แปดสิบหกจุดห้าห้า สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟเรียกเก็บ สี่จุดหกห้า บาทต่อหน่วย เพิ่มขึ้นจากเดิม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ประชาชนเข้าไป แสดงความเห็นเว็บไซต์คณะกรรมการกำกับพลังงาน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอยู่สามทางเลือกแค่นี้ครับ เลือกทางไหนก็จ่ายเพิ่มครับ นี่ก็จะไม่มีเงินจะจ่ายกันอยู่แล้ว ปรับขึ้นค่าไฟอีกแล้วครับ แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่กำลังตกงานอยู่บริษัทปิดงานบริษัทเลิกจ้าง หรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไป จะอยู่อย่างไรครับ ค่าไฟปัจจุบัน สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วยนั้นยังไม่มีจะจ่ายอยู่แล้วครับนี่จะปรับเพิ่มอีกครับ โดยอ้างว่าการไฟฟ้า ติดหนี้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต คณะกรรมการกำกับพลังงานบอกว่าติดหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ตอนนี้ ตัวเลขอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เป็นหนี้ต้องจ่ายคืน อันนี้ผมเห็นด้วยครับเป็นหนี้ต้องจ่ายคืนครับ แต่ ช่วงเวลามันเหมาะสมหรือไม่ครับ งบกลางที่กันไว้ดิจิตอลวอลเล็ตสามแสนล้านนั้น เอามาพยุงค่าไฟช่วยประชาชนก่อนไหมครับ เท่าเดิมก็จะไม่มีจ่ายแล้วครับ งบงบกลาง กันไว้เพื่อโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอย่างเดียวประชาชนเดือดร้อนก็ช่าง อย่างนั้นเหรอครับ ฉะนั้นผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้พินิจพิจารณาดูว่า ปัจจุบันพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้น ทำเพื่อใครครับ งบกลางก็มีสามแสนล้าน ทำไมไม่เอามาอุ้มค่าไฟก่อนครับ นี่จะผลักภาระให้ประชาชน แล้วประชาชนจะอยู่ได้อย่างไรครับ นี่จะจะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่า พรรคเพื่อไทยจะทำเพื่อใคร เพราะที่ผ่านมาหลายนโยบายนั้นทำเพื่อพวกพวกพ้องและนายใหญ่ ประเด็นต่อมา เรื่องข้าวสิบปี คุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รองนายกรัฐมนตรี ออกมา ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าการประมูลครั้งแรกนั้น มีประเด็นชวนสงสัยหลายเรื่อง จึง ให้เปิดประมูลใหม่ เป็นครั้งที่สองภายในอาทิตย์นี้ น่าจะเสร็จเรียบร้อย นี่ก็วนอยู่กับข้าวสิบปีนี่นะครับกระทรวงพาณิชย์ แทนที่จะไปแก้ปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับขึ้น ปูทางให้ นายหญิงปูกลับบ้านอย่างเดียวครับ ไม่สนความทุกข์ร้อนของประชาชนสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นทุกอย่าง แทนที่จะไปมุ่งแก้ปัญหาตรงนั้น มาคิด วิธี ระบายข้าวสิบปีเพื่อปูทางให้ นายใหญ่ ยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านแบบเท่ๆนี่ชัดเจนไหมพ่อพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนว่าเขาทำเพื่อใครครับ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการที่ สินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวขึ้น พลังงานปรับตัวขึ้นน้ำมันปรับตัวขึ้น มันไม่ได้แยกว่าท่านอยู่สีไหนสนับสนุนพรรคใด เดือดร้อน หรือไม่เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนกันทุกคนครับ ถึงเวลา ภาคประชาชนหลอมรวมกัน เป็นหนึ่งเดียวหรือยังครับ เลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าเลือกนักการเมืองเดิมๆก็เดือดร้อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาบ่นกันบ่นบ่นบ่นให้ใครฟังครับก็เลือกเขาเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากอยากได้คุณภาพชีวิตใหม่ ต้องเลือกนักการเมืองใหม่ๆเข้าไป ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยครับ ข้าวสิบปี แทนที่จะ เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ กลับทำทุกวิถีทางจะให้คนมากินข้าวสิบปี นี่แปลกไหมครับ รัฐบาลประเทศอื่นๆเขามีแต่จะ ส่งเสริมความเป็นอยู่ประชาชนส่งเสริมสุขภาพประชาชนภายในประเทศ ได้กินข้าวใหม่ๆข้าวนุ่มๆนี่รัฐบาลชุดนี้ผลักดันข้าวสิบปีเพื่อออกสู่ตลาด ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้กินข้าว เก็บไว้สิบปี มันจะอยู่ในสภาพไหนครับ สำหรับข้าวสิบปีถึงเอาไปขัดขาวใหม่คุณภาพข้าวก็ไม่มีแล้วครับมีแต่แป้งครับ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศบริโภคแต่แป้งครับ ประเด็นต่อมา เรื่องสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ จะเปิดประชุมครั้งแรก ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเลือกประธาน วุฒิสภาและรองประธานอีกสองท่าน นี่ก็วุ่นไม่เลิกครับ เริ่มมีข่าวออกมา จับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ เพื่อต่อรองตำแหน่งประธาน วุฒิสภา เนี่ยการเมืองในประเทศไทยไม่ก้าวข้ามเรื่องพวกนี้จริงๆครับ คิดกันอยู่อย่างเดียวเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองจะได้นั่งเก้าอี้ตรงไหน จะต่อรอง กันอย่างไร คิดอย่างอื่นได้ไหมครับ สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งแล้ว ท่านเป็นตัวแทน เสมือน ตัวแทนประชาชน คนไทยทุกคนถึงแม้จะคัดเลือกกันเองมาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงสร้างเศรษฐกิจ โครงสร้างการเมือง พวกท่าน เคยคุยกันเรื่องนี้ไหมครับ โครงสร้างเศรษฐกิจ ทำไมน้ำมันไม่เป็นสินค้าควบคุม เพราะอะไร หรือว่าเจ้าสัวพลังงานนั้น แจกแจงแบ่งปันกันทั่วถึง ถึงไม่คิดจะแก้กันครับ มันมีประเทศไทยประเทศเดียวในโลก นึกอยากจะขึ้นราคาน้ำมันวันไหนก็ประกาศขึ้น ถ้าเป็นสินค้าควบคุมต้องผ่านการประชุม คณะกรรมการกำกับราคาสินค้าจากกระทรวงพาณิชย์ ภาครัฐภาคประชาชน นักลงทุนมาคุยกันมาถกมาเถียงเอาเหตุผลมาคุยกัน และต้องจำกัดราคาไม่ให้ปรับขึ้น มากกว่านี้ มากกว่าราคาเท่านู้นเท่านี้ นี่ใช่ไหมเป็นเหตุผลทำไมน้ำมันถึงไม่เป็นสินค้าควบคุม ทั้งๆที่น้ำมันใน อดีตที่ผ่านมาคือสินค้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ รถถังทหารก็ใช้น้ำมันครับ เครื่องบิน เอฟ สิบหก ก็ใช้น้ำมันครับ เขาถึงบอกว่าน้ำมันเป็น เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง ท่านสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ทั้งหลาย คิดเรื่องพวกนี้ไหมครับ ถ้าทำได้มันจะช่วยลดภาระของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ใช่นึกอยากจะปรับก็ปรับ ขึ้นลงเหมือนตลาดหุ้นมันใช้ได้ที่ไหนครับ นี่เป็นปัจจัยหลัก เป็นต้นทุนหลักของราคาสินค้า น้ำมันแพงรถบรรทุกแพงเขาปรับขึ้นราคาค่าขนส่งสินค้าก็แพง พ่อแม่พี่น้องประชาชนใช้ รถยนต์ทางการเกษตร รายจ่ายก็มากขึ้น รายได้ก็ไม่มีหนี้ก็เยอะจะอยู่ยังไงครับ ประเด็นต่อมา เห็นข่าว ออกมาประโคมข่าวกันว่า นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน จะยกระดับปราบปรามยาเสพติด นี่เพิ่งตื่นเหรอครับ ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งแล้ว เพิ่งตื่นเหรอครับนี่จะสิบเดือนแล้วครับมารับตำแหน่งจะปีอยู่แล้วครับ จากยาบ้าเม็ดละร้อยเหลือยายาบ้าเม็ดละยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทแล้ว นี่เพิ่งตื่นเหรอครับ หรือไม่เอาจริงเอาจัง การพัฒนาประเทศ คุณภาพของประชากรเป็นเรื่องสำคัญ ทำไมสิงคโปร์ถึงไปไกลกว่าไทย หลายสิบเท่าเพราะอะไรเพราะเขาให้ความสำคัญการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ประชาชนสิงคโปร์ทุกคน ต้องมีความรู้สุขภาพร่างกายต้องดีปัญหายาเสพติดต้องไม่มี เรียนฟรีถึงปริญญาตรี ส่งเสริมนวัตกรรมใหม่ๆปรับปรุง รูปแบบการศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรให้เท่าทันสมัย การพัฒนาของโลก นี่ตัวอย่างสิงคโปร์มีให้เห็นครับ แต่ประเทศไทย พอนักเรียนน้อยหน่อยหน่อยก็ยุบ ครูคนหนึ่งสอนแต่ชั้นป หนึ่งถึงป หก เอาคุณภาพที่ไหนครับ ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง คนมีสีเป็นคนค้าสีเองจะหมดได้ยังไงครับ จับปล่อยจับปล่อย อันที่จริงการปราบปรามยาเสพติดไม่สลับซับซ้อนนะครับถ้าเอาจริงเอาจัง ที่มันเกลื่อนเพราะอะไรครับเพราะไม่เอาจริงเอาจัง เจ้าหน้าที่เข้าไปรับผลประโยชน์ จับได้แล้วก็ปล่อย เด็กติดกันงอมแงม แล้วจะเอาคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ที่ไหนไปพัฒนาประเทศครับ ฉะนั้นประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่า หรือว่า ถ้าประชาชน ลูกเต้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับการศึกษาสูง มันจะครอบงำยาก หรือถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนหลุดพ้นจากความยากจนมันจะซื้อเสียงยาก อย่างนั้นใช่ไหม ถ้านักการเมืองมีความคิดแบบนี้ถือว่าเลวสุดๆครับ เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งครั้งหน้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ต้อง ปรับเปลี่ยน แนวคิดวิธีคิดอย่าไปหลงคารม กับนักการเมืองที่พูดแล้วไม่ทำอะไรสักอย่าง อย่าไปรับเงินเขาเวลาเขามาซื้อเสียง การเมืองที่เข้มแข็งต้องเริ่มจากภาคประชาชนก่อน ต้องให้บทเรียนนักการเมืองที่คิดเสมอว่า เลือกตั้งครั้งใด ซื้อเสียงมาก็ได้ พูดไปแล้ว ไม่ทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้เข้ามา ถ้ามันวนอยู่อย่างนี้คุณภาพชีวิตก็ไม่ดีขึ้นครับ เพราะการเมืองคือเรื่อง การแจกแจงแบ่งปันทรัพยากร การออกนโยบาย การออกกฎหมาย ถ้าเขาซื้อเสียงได้เขาก็ออกกฎหมายเพื่อพวกพ้อง แจกแจงแบ่งปันทรัพยากรให้นายทุนการเมือง แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็ลำบากอยู่ทุกวันนี้ครับ ฉะนั้นผมขอเชิญชวนให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยมาเปลี่ยนประเทศไปด้วยกัน ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อส่งสังคมที่ดี สังคมที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคง เพื่อให้ลูกหลานเราเกิดมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ